สภาพการชำรุดของสะพานเลียบคลองภายในชุมชนมีนทองพัฒนาเขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความยากลำบากของผู้ที่ต้องสัญจรไปมาในบริเวณนี้ เป็นระยะเวลากว่า 2 ปี ปัญหาดังกล่าวยังคงไม่ได้รับการแก้ไขจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่อย่างใด ทำให้ชาวชุมชนแห่งนี้ไม่สามารถใช้สะพานเพื่อสัญจรได้ จึงร้องเรียนผ่านมายังรายการเพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง คุณผู้ชมคะและนี่คือสภาพสะพานที่ชำรุดในชุมชนมีนทองพัฒนาเขตคลองสามวาค่ะโดยสาเหตุเกิดจากสะพานมีการชำรุดอยู่แต่ก่อนเดิมแล้วและเมื่อ2 ปีที่แล้วเกิดต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างสะพานหักลงมาทับสะพานทำให้สะพานนั้นหักโค่นลงไปค่ะโดยเบื้องต้นทางชาวบ้านได้นำไม้เพื่อมาสร้างเป็นสะพานชั่วคราวเพื่อใช้สัญจรผ่านไปมาและทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังไม่ได้เข้ามาจัดการปัญหานี้อย่างจริงจังค่ะ นายยุทธภูมิจี้เกษมชาวบ้านที่อาศัยภายในชุมชนดังกล่าวบอกกับทางทีมข่าวว่ารู้สึกกลัวว่าจะได้รับอุบัติเหตุจากการพลัดตกเพราะสะพานจะมีสภาพผุพังเพิ่มมากขึ้นทุกวัน
เดือดร้อนครับ ก็กลัวจะตกเหมือนกันครับ เพราะมันผุเวลาฝนมันตกไม้มันจะทรุดแล้วมันจะพังครับ
ชาวบ้านในพื้นที่รายนี้เช่นกันเล่าว่าบริเวณสะพานที่ชำรุดมีชาวบ้านพลัดตกลงไปหลายรายแล้วซึ่งตนและชาวบ้านรายอื่นเคยร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบหลายครั้งแต่ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด
ตกหลายคนแล้วแบบทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งจักรยานเลยแหละ แล้วก็เด็กอ่ะเด็กมาถีบจักรยานเด็กก็เคยตก แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ตกแต่ผู้ใหญ่ตกบ่อยมากเลยอ่ะ ร้องเรียนกันประจำเลยเพราะว่ามันเดือดร้อนเพราะว่าเด็กมันเยอะไงเด็กมันเดินส่วนมากจะเป็นเช้าเย็นแล้วก็กลางคืนประมาณ3 ทุ่มเนี่ยยังเดินกันอยู่
นอกจากนี้ชาวบ้านได้พาทีมข่าวทุกชาวบ้านลงมาตรวจสอบสะพานในจุดอื่นค่ะอย่างเช่นสะพานในจุดนี้ก็เกิดการชำรุดเช่นเดียวกันค่ะโดยสะพานนี้ชำรุดเกือบจะ 100% เลยทีเดียวโดยชาวบ้านได้นำไม้มาพาดเพื่อที่จะใช้ข้ามฝั่งค่ะโดยไม้ที่ชาวบ้านนำมาพาดนั้นมีความกว้างเพียงไม่กี่เซนติเมตรเท่านั้นซึ่งเป็นความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อค่ะ นายบัญญัติชอบใจเล่าว่าสะพานที่ชำรุดเช่นนี้ส่งผลให้ชาวบ้านต้องเสียเวลาเดินอ้อมไกลกว่า 3 กิโลเมตรเพื่อข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบมาซ่อมแซมโดยด่วน
เอามองอย่างนี้ลำบากไหมล่ะ เราเห็นไหม เราจะชี้แจงว่ามันลำบากมันลำบากตายตัวอยู่แล้วเพราะว่า สภาพมันขาดหมดเลยแล้วตรงนี้ต้องปีนกระไดลงแล้วเอามาตีกันเองเนี่ย แล้วเดินมาเนี่ยกระดานแค่แผ่นเดียวเดินไปเนี่ยแล้วจะไปข้ามซอย51นั่นก็อันตรายอยู่แล้วในชุมชนนะเพราะคนในชุมชนมันต้องสัญจรไปทั้งล่างทั้งบนอ่ะไปไม่ได้เขาก็ต้องอ้อมเสียเวลาเข้าไปต้อง3 กิโลเงี้ยแล้วก็ต้องอ้อมกลับมานี่อีก3 กิโล ให้มาซ่อมแซมให้หน่อยให้ประชาชนเดินได้เท่านั้นนะเราไม่ได้ต้องการดีเด่มากมายอย่างนี้ก็ไม่ต้องสร้างใหม่คือเอาไม้มาเทียบเลยเพราะเสาเนี่ยจะลดระดับลงได้ มันไม่เปลืองงบประมาณมากมาย
ทางทีมข่าวได้โทรศัพท์ติดต่อไปยังสำนักงานเขตคลองสามวา ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบภายในพื้นที่โดยตรง แต่กลับได้รับการปฏิเสธ และยังไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่แต่อย่างใด ปิยะสุวรรณเรืองถ่ายภาพ สุภาวีเหตุธนทรัพย์ นักศึกษามหาวิทยาลัยเนชั่น รายงาน